ส่วนมุมน้ำเงินครับรถถังศิษย์ผู้พันชาติจากอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกวัย 22 ปีครับมีชื่อจริงว่านายธนพลจันสนฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์ผู้พันชาติครับที่จังหวัดพิษณุโลก
นักชกในมุมแดงครับ
ยอดไอคิวส.ศักดิ์สยามครับนักชกวัย 18 ปีจากอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยมีชื่อจริงว่านายประดิษฐ์ทองดีครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.ศักดิ์สยามที่จังหวัดพิษณุโลกคุณตะนี่ถือว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
เคยปะทะกับตะวันฉายมาแล้วครับในช่วงวัยเด็กครับ
ใช่ครับ เอาชนะตะวันฉายมาที่เทพประสิทธิ์ครับ
เอาละครับ วางด้วยแข้งขวาทันทีครับ พยายามจะหาจังหวะกระแทกซ้ายยอดไอคิวดีดด้วยซ้ายหน้า รถถังนี่เป็นประเภทเข่าในเหนียวแน่นนะครับ ครับพยายามจะมัดในครับยัดด้วยซ้ายครับยอดไอคิว
ครับรถถังนี่ถ้าไปชื่อรถถังได้ไปถอยนี่ถือว่าเสียชื่อครับ มาต่อยที่นี่หลายไฟนี่แฟนมวยจำได้เป็นอย่างดีครับประเภทถอยหลังหกล้ม
ซ้ายหน้าครับยอดไอคิว สรีระดีกว่าครับ แกชิงก่อนเลยครับเอาละครับรถถังพยายามจะคว้านายเขี่ยล่างตีด้วยขวา น้ำอดน้ำทนดีอยู่แล้วครับ ประเภทลงทุนรับก่อนแล้วผ่อนคืนที่หลังด้วยวงใน
นี่แหละครับแม่ผลบ้านเดียวกันครับแต่ศักดิ์ศรีบนเวทีนี้ยอมกันไม่ได้ครับ สอดมาแล้วเสียบครับยอดไอคิว
นะครับแทงซ้ายแล้วตีด้วยขวาครับ ยอดไอคิว ขยับงัดด้วยศอกซ้าย จับใน มัดตี รถถังนี่แหละครับจังหวะคีบในของรถถังเลยครับ แข็งแรงจริงๆครับ
แหมล็อกมาแต่ละทียอดไอคิวหมดสิทธิ์ถอดด้วยประกันทั้งปวงครับ ล็อกในเหนียวแน่นแต่ยอดไอคิวนี่มีลูกหลากหลายเข้ามาสู้แข้งขวาสูงทีหนึ่ง
ครับขวางไม่ได้ครับรถถังมัดแล้วครับ ตีด้วยขวามาเป็นตีด้วยซ้ายครับจังหวะยัดของทางด้านรถถัง มาแล้วครับค่อยๆบดต่อครับยิงสลุดหรือเปล่าครับรถถังขวาในล็อกล่าง ยอดไอคิวยังจะรูดครับแต่ว่ายังหาช่องตีไม่ทัน
นี่แหละครับเปิดเกมทางนี้ครับยอดทางด้านรถถังแหมลูกนี้ไปเข้าบุรุษเข้าหลวมครับโดนเสียบซ้ายคืนมาเอาละครับไม่ใช่งานง่ายครับวันนี้
จังหวะยัดไส้ครับมาครับรถถังพยายามจะกดแขน ยัดอีกครั้งครับอู้ยอดไอคิว โอ้ตีไม่เลี้ยงจริงๆครับ
จังหวะได้ขึ้นคอขึ้นบนยังไม่ได้นี่ยอดไอคิวหาจังหวะเสียบครับ เป็นเข่าขวางหน้ากับเข่าจับในครับดูว่าเข่าใครจะเหนียวเข่าใครจะแข็งกว่ากัน
ขวางอีกครั้งครับตีด้วยซ้ายรถถังเด้งขวาคืน มัดบนได้แล้วคีบได้แล้ว แต่ตีไม่ทันครับรถถังต้องแต่งตัวไวกว่านี้ครับ
ครับเจอลูกเกะกาเจอลูกตั้งไปตั้งมาของทางด้านยอดไอคิวรถถังในทำท่าจะเคลื่อนทัพไม่สะดวกนะครับตอนนี้
ครับ ถึงแม้ว่าจะจับไม่ได้เปรียบครับแต่ว่ายอดไอคิวก็พยายามจะเสียบให้ได้ ไล่เข้ามา ขยับขวาของยอดไอคิว ซ้ายพยายามจะเติมแล้วสลับแทงเลยครับ แทงยาวๆครับแกสูงแกยาวกว่าครับนี่ครับกระซวกอีกครั้ง พยายามจะมัดบน
นี่แหละครับ สกรูถอยหลังแล้วเสียบนี่แม่จัดแจ้งดีเหลือเกินครับยอดไอคิวแต่รถถังนี่ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ พยายามเดินต่อ
เอาละครับจิ้มลำตัว ตีแล้วเสียบด้วยขวาเอาละครับตีย้ำเข้ามาหมดยกที่หนึ่งครับ
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android.
เอาละครับท่านผู้ชมครับในคู่ที่ 4 ของรายการครับรุ่นน้ำหนักพิกัด 59 กิโลกรัม รถถังศิษย์ผู้พันชาติในมุมน้ำเงินคนนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นประเภทในเหนียวแน่นครับ แต่ว่าเจอยอด IQ ก็สมชื่อเลยครับใช้ IQ แล้วก็จังหวะฝีมือครับพยายามจะดักเสียบครับ แล้วก็เน้นไปที่จังหวะฝีมือทั้งเตะทั้งต่อยครับ นี่ครับกระแทกขวาเข้ามาแล้ววางแข้งครับทางด้านยอด IQ เอาละครับยกที่ 2 ครับตามต่อ
นะครับมาชมกันเลยครับออกมายกนี้รถถังชิงเดินเข้าหาครับ ขึ้นบนได้หาจังหวะตียังตีไม่ได้แม่เป็นโดนทางด้านยอดไอคิวถอดแล้วเสียบครับชิงเสียบก่อนแล้วครับตอนนี้
ครับออกมาตั้งเกมอีกครั้งครับ ซ้ายหน้าเก็บได้จิ้มลำตัวทันทีครับรถถังตีด้วยขวา เอาละครับเสียบซ้ายเข้ามาเก็บเด้งเลยครับนี่ครับทั้งที่โดนขวางหน้าอยู่นะครับทางด้านรถถัง
เรียกว่าเด้งทะลุกำแพงแล้วตอนนี้ทางด้านรถถัง เปิดเข้าไปอีกทีหนึ่งแข้งขวาเปิดทางเข้าไปอ้าวลงลำตัวครับเอาละครับ
โอ้โหจังหวะโดนลำตัวมีสะดุ้งครับ เอาละครับวงในแทงซ้ายก่อนครับยอดไอคิวกดมาแล้วพยายามจะใช้เหลี่ยมครับรถถังไม่สนแล้วครับเดินบทแล้วครับ ตีด้วยซ้ายครับรถถังพยายามจะขวาในให้ได้ลูกเดียว
นี่แหละครับพยายามสูงครับทางด้านรถถังลงทุนเดินฝ่าตรงแข้งเข้าไป
นี่ครับกระแทกซ้ายแล้วจับใน ล็อกได้แล้วตีต้องได้ด้วยนะครับเด้งด้วยซ้ายครับรถถังหลุดออกมายอดไอคิวหลุดมาได้แต่ตีไม่ได้ครับพยายามจะขวางหน้าตีติดกำแพงของรถถังครับ
รถถังวันนี้ลงทุนสูงเหลือเกินครับมาดูว่าจะถึงจุดคุ้มทุนหรือเปล่าครับวันนี้รถถัง
กระทุ้งซ้ายครับเสียบ ยัดเข้ามาเสียบคืนเข้าไปมาแล้วครับ จังหวะฉายมีครับทางด้านยอดไอคิว โอ้โหกดมาแทง ลากมาตีแต่เจอเหลี่ยมของรถถังเล่นงานครับ
นี่นะครับยังมีที่ขาดกรรมการไปเตือนตรงนี้ขัดขาครับแล้วครับยอดไอคิวจังหวะแกฉายนี่ฉายเป็นชุดครับ
ขีบได้แล้วนี่ครับยัดไส้ ต้องยืดตัวครับแล้วเสียบด้วยขวาครับยอดไอคิว โอ้จังหวะคีบบนเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าเหนียวจริงครับ
นี่แหละครับล็อกในหนึบหนับเลยครับรถถังจับบนคล้องบนได้ทีหนึ่งหาจังหวะเด้งซ้าย
เอาครับตีตีตี โอ้โหเวลามานี่ก็มาเป็นชุดเลยครับไม่มาเดี่ยวๆครับทางด้านยอดไอคิว
ครับรถถังไป1ยอดไอคิวมา3ครับ
ขวางหน้าตีก่อนครับยอดไอคิวไม่สนครับเสียบโดนบ้างไม่โดนบ้างแต่รถถังยอดไอคิวคีบได้ตีตี โอ้โหนี่แหละครับพลิกสถานการณ์มาเอาคืนได้ครับยอดไอคิว
เดินหน้าต่อครับรถถังยืนคุยไม่ได้ครับยอดไอคิวนี่เอาแล้วครับหาจังหวะเสียบรถถังไม่ยอมยอดไอคิวก็ไม่ยอมครับเอาแล้วเสียบไปเสียบมา
โอ้นัวเนียจริงๆครับตีด้วยขวาเด้งคืนเหมือนกันครับในจังหวะสุดท้ายของทางด้านรถถัง
นี่นะครับแยกกันคุณทีผมทีตลอดรถถังเดินอีกทีหนึ่งแข้งขวาสูงจับในได้หาจังหวะเสียบ
มาแล้วครับขวางตีพยายามจะขวางหน้าครับรถถังตีด้วยซ้าย ตีด้วยขวา รวบไว้กดเอาไว้ครับ โอ้โหยอมกันซะที่ไหนเลยครับท่านผู้ชมครับเอาละครับ ช่วงท้ายเกมของยกที่2ครับยอดไอคิว พยายามจะดักแทงแต่รถถังฟันด้วยศอกซ้าย แล้วหมดยกที่2ครับ
สวัสดีค่ะ น้องออมสิน Max Ring Girl 2019 ค่ะ ชม Max มวยไทย 7 วันเต็มได้ที่ช่อง Spring 26 ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะ รับรองว่ามันทุกยกแน่นอน
เอาละครับท่านผู้ชมครับ กลับมาติดตามกันต่อครับถัดจากคู่นี้นะครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่างสมิงดำอบตแสนตุ้งยิมกับพลอยชมพูสิงห์วังชา ในรุ่นพิกัด 63 กิโลกรัมครับท่านผู้ชมวันนี้ต้องบอกว่าตลอด 3 คู่ที่ผ่านมารวมไปถึงคู่นี้ในคู่ที่4นะครับดุเดือดทุกคู่กระพริบตาไม่ได้ครับ2ยกที่ผ่านมาของคู่นี้ครับดูครับยกที่2จังหวะสลับแทงขวาของยอดไอคิวและยัดซ้ายของรถถังครับ เกมส่วนใหญ่อยู่ที่วงในครับ ดูครับพยายามจะกระชากมาตีด้วยซ้ายแต่เจอเหลี่ยมของรถถังเล่นงานครับมาแล้วครับความแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่ที่มุมน้ำเงินแต่ว่าความพลิ้วครับอยู่ที่มุมแดง
เข้ามายกนี้รถถังเดินเร็วครับ จับบนได้ตั้งแต่ต้นเกมจับในมาแม่ไม่ง่ายครับทางด้านยอดไอคิวหาจังหวะเสียบแล้วก็พลิกเอาไว้
เอาละครับลากออกมากลางเวที ยอดไอคิวขยับตอมรถถังสลับยกซ้ายและเสียบขวาครับแล้วจับในตีด้วยขวาและผลักออกมาวางด้วยซ้ายนะครับยอดไอคิวโต้สิครับแบบนี้ มาครับจังหวะเตะซ้ายไม่ถึงครับรถถังจิ้มลำตัวขวานายตีด้วยขวา
นี่นะครับพยายามต่อเนื่องครับแม่ต้องชื่นชมคนใจของแกครับทางด้านรถถัง ฮึดมาตลอดครับยกที่1เป็นยังไงยกสุดท้ายก็เป็นแบบนั้นครับ
เป็นนักชกที่ฮึดจริงๆครับเอาละครับขวางบ้างครับรถถังตีด้วยซ้ายแล้วเทเลยครับ โอ้หลักเหลี่ยมของรถถังครับ
จังหวะส่งท้ายเนี่ยทำได้ดีด้วยครับความต่อเนื่องเริ่มมีมาเรื่อยๆรถถัง ยอดไอคิวก็ไม่ยอมครับพยายามถอดมาลูกนี้พยนขวางเอาไว้ครับเอาคืนยังไม่ได้ครับยอดไอคิว
ครับเสียบด้วยซ้ายครับ อย่าตี รถถังพยายามจะคีบแทงด้วยซ้ายบ้างครับ โอ้โหกระทุ้งมาแต่ละดอกแต่ละทีครับ เอาละครับไล่เข้ามาใหม่สลับเสียบขวา มัดบนตี ยัดโอ้โหท่านผู้ชมเอาละครับจังหวะเร่งของทางนั้นรถถังมาอีกแล้วครับ
นี่แหละครับ3เม็ด3ดอกซ้อนๆกับรถถังจัดหนักจัดเต็มจัดชุดใหญ่ๆให้เลยครับตอนนี้
โอ้โหชื่อรถถังเนี่ยจะยิงเป็นปืนกลไม่ได้ต้องยิงแบบปืนใหญ่ครับ เอาละครับขวางหน้ายอดไอคิวเสียบซ้ายรถถังโต้เข้ามา
ก็ยังออกอาวุธต่อเนื่องครับ เดินหน้าต่อครับรถถังยอดไอคิวปักหลักรอที่กลางเวทีถอดมาเสียบซ้ายติดกำแพงครับขวามาได้มาซ้ายต่ออีกทีหนึ่งยอดไอคิว
ครับตีเข้ามายัดเข้าไปเด้งไปขวาโอ้โห ท่านผู้ชมเร้าใจจริงๆครับ ไล่เข้ามาใหม่ครับยอดไอคิวปักด้วยศอกซ้ายครับ ตีด้วยเข่าขวาครับยอดไอคิวเอาละครับรถถังเด้งเด้งเด้งโอ้แล้วดูครับซอยเลยครับย่านความถี่เริ่มกลับมาทำงานอีกครั้งครับรถถัง
นี่แหละครับปั้มกระจายครับตอนนี้ทางด้านรถถังยอดไอคิวก็ไม่ยอมเสียเปรียบครับ สบโอกาสเมื่อไหร่ก็เสียบคืนเมื่อนั้น
มาแล้วครับตีด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าซ้ายครับยอดไอคิวรถถังมาแล้วครับเสียบ โอ้แกมาเป็นชุดเหมือนกันครับ
นี่แหละครับคุณทีผมทีครับเสียเปรียบไม่ได้ครับของแบบนี้ไม่ต้องยอมเสียเปรียบครับยอมกันไม่ได้เด็ดขาด
เอาละครับศักดิ์ศรีคนบ้านเดียวกันครับ จะกลับบ้านเนี่ยต้องรับชัยชนะกลับไปครับจะได้เดินยืดในหมู่บ้านครับ โอ้โห ครับชาวพิษณุโลกครับวันนี้ได้ดูของดีลูกหลานท่านในชกกันดุเดือดจริงๆครับ เอาละครับเสียบด้วยซ้าย ตีด้วยขวาอีกครั้งครับเอาละครับในช่วงท้ายเกมครับ
สนุกสนานต่อเนื่องครับมวยคู่นี้เดินหน้าต่อครับทางด้านรถถัง
ขวาในยอดไอคิวเสียบซ้ายตั้งกำแพงรถถังไม่สนเลยครับยัดคืนเอาเลยครับท่านผู้ชมครับครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห3ยกที่ผ่านมาเป็น3ยกที่คุณภาพครับ ต้องบอกว่าดาร์บี้แมตช์เมืองพิษณุโลกครับซัดกันอย่างได้สนุกเร้าใจ ภาพช้ามาแล้วครับจังหวะฝีมือยังคงเป็นทางด้านยอด IQ ครับ ที่พยายามอาศัยลูกล่อลูกชนดักวางแข้งก่อนครับ แล้วนี่แหละครับพอถึงตัวกลับเป็นรถถังเลยครับที่อาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งจริงครับ ทั้งขวางทั้งมัดครับดูครับขวางตีก็ได้ครับแล้วก็ชากทิ้งเลยครับ โอ้โหจังหวะยัดไส้ครับของทางด้านรถถังเสียบด้วยขวาเติมด้วยซ้ายแล้วมาเป็นชุดเลยครับ นี่ครับ ตีมาแต่ละทีครับ แต่ว่ายอด IQ สู้ในได้ดีเช่นกันนะครับผลจะออกมาอย่างไรไปลุ้นกันครับ
Alright, ladies and gentlemen, the fighter prize. สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android. Fighter for Blue and Red Corner Max Muay Thai Mobile App. Both fighter reach 90 degrees, so they both receive the fighter prizes. Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue Corner รถถังศิษย์ผู้พันชาติ Alright, ladies and gentlemen, we'll be right back after a short break. This is Muay Thai Fighter.